เทคนิคแต่งภาพใบไม้โทนเขียว dark สวยๆแบบนี้ EP ที่ 4 เขาเฮ็ดจังใดไปเบิ่งกันครับ ทุกคนเข้ามาที่ Lightroom ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มเพิ่มภาพถ่าย เลือกรูปเข้ามาได้เลย กดเพิ่มครับ กดที่รูปทั้งหมด เลือกรูปได้เลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆมาเลือกที่แสง เลื่อนการรับแสงไปที่ 60 ครับ คอนทราสต์บวก 70 ไฮไลท์ลบ 100 เงาลบ 100 สีขาวลบ 70 ส่วนสีดำเพิ่มเป็น 20 ครับ ต่อมาให้เพื่อนๆมาติ๊กที่เส้น curve ติ๊ก 3 จุดไปแบบนี้เลยเด้อ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาดึงตรงกลางขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็มายกเส้นข้างล่างนี้ให้ขึ้นเป็นไปข้างบนแบบนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วแต่ใครชอบเด้อ โอเค เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น เลือกที่สี ลดอุณหภูมิไปที่ 6 ความสดของสีดันไปที่ 10 และความอิ่มของสีด้วยครับ ต่อมามาเลือกที่ Mix เลือกที่สีส้ม ลบความอิ่มของสีไปที่ 100 สีเหลืองความอิ่มของสีลบไปที่ 50 ครับ ต่อมาสีเขียวนี่แหละสำคัญมาก ให้เพื่อนๆเพิ่มเฉดสีไปที่ 50 แล้วลบความอิ่มของสีมาที่ลบ 50 แล้วก็ความสว่างของสีลบ 50 ด้วยครับ สีน้ำทะเลลบความอิ่มของสีไป 100 สีฟ้าเหมือนกันลบความอิ่มของสีไปที่ 100 ครับ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น ต่อมาให้มาเลือกที่เอฟเฟกต์ ดันพื้นผิวไปที่ 30 ส่วนความคมชัดก็ที่ 30 เช่นเดียวกันครับ แล้วเลื่อนมาข้างล่างเพิ่มหมอกควันไปที่ 10 ส่วน Vignette นี้ก็คือมันจะทำให้ขอบของภาพสีดำลบไปที่ 40 เลยนะครับ ต่อมามาเลือกที่รายละเอียดสุดท้าย เลื่อนความคมชัดไปเยอะๆที่ 60 เลย บัดตานี้มาเบิ่งข้างล่าง แล้วก็เลื่อนจุดรบกวนไปที่ 10 แค่นี้เราก็จะได้ภาพสวยๆแล้ว กดที่หน้าจอเพื่อดู before ปล่อยมือเพื่อดู after ว้าว สุดยอดอีหลีครับ แบบงามกันเลยทีเดียวนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆมากดปุ่มแชร์ กดส่งออกเป็น เลือก JPEG เลือก Small 2048 คุณภาพ 100% กดติ๊กถูก รอสักครู่ ส่วนรูปนี้ผมใช้มือถือหัวเว่ยโนวา 5T ในการถ่ายภาพนี้ใช้โหมดออโต้เลยเด้อ เพื่อนๆที่อยากรู้วิธีการแต่งรูปเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lightroom คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตอบให้ครับ พ้อกันใหม่ EP หน้า ความรู้ดีๆแบบนี้ ฝากแชร์นำแน่เด้อครับเด้อ